สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ยามเช้านี้นะครับ อี พี ที่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ มีพระเก่าๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดนะครับหนึ่งชุดนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จเก่าๆที่สวยทั้งรายการนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมและสนใจนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมบ้านๆยามเช้าครับ หลากหลายรายการนะครับ พระเก่าๆแปลกๆ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ปีหนึ่งห้ามือเลขแปดครับ มาใหม่ๆนะครับ หายากสร้างน้อยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์ครับ รูปหล่อยอดนิยมปลุกเสกพิธีใหญ่ปีหนึ่งห้าครับ วัดบางคลานนะครับ จังหวัดพิจิตร สวยงามเดิมๆนะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์ เป็นพิมพ์มือเลขแปดครับ เนื้อเก่ามากๆครับ หน้ายิ้มนะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าครับ มือเลขแปด เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่สี่ของรายการครับ องค์นี้มวลสารเยอะมากนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ ของเด็ดๆเก่าๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆครับ เกศยาวนะครับ องค์นี้นะครับ พระสมเด็จองค์ที่สี่สวยงามเดิมๆนะครับ พร้อมคราบเก่าๆนะครับ สวยๆแห้งๆครับ พระสมเด็จบ้านๆ มาใหม่องค์ที่สี่ครับ ต่อก็ได้องค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เนื้อเทาดำนะครับ มีน้ำหนักมากครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อเทาดำสวยๆเก่าๆ พระสมเด็จบ้านๆครับ องค์ที่ห้าครับสมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ครับ แล้วก็เนื้อหามวลสาร สวยงามสุดยอดครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่ห้า ตัวจริงสวยมากนะครับ สวยกว่าในภาพนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ลึกสวยคมชัดครับ องค์ที่ห้าครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่หกนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ สวยมากๆครับ องค์ที่หกครับ เหมามาใหม่นะครับ ของดีของเด็ด สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมกับคาบกุเก่านะครับ พระสมเด็จ บ้านๆเก่าๆสวยๆครับ บอก ต่อไปก็มาชมพระกุเก่าโบราณกันบ้างนะครับ องค์นี้เป็นพระท่ากระดานสนิมแดงครับ ของเข้า ล่าสุดนะครับ เป็นพระกุยอดนิยมนะครับ เนื้อจัดมากๆครับ กุศรีสวัสดิ์เมืองกาญจนบุรีครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงโบราณครับ พระท่ากระดานสุดยอดเป็นพระสายเหนียวนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ สนิมแดงแห้งมากนะครับ อายุน่าจะเป็นพันปีครับ พระท่ากระดานสนิมแดงเมืองกาญจนบุรีครับ สวยงามนะครับ สวยแชมป์นะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ด้านหลังก็จะเห็นคราบความเก่าชัดเจนนะครับ สนิมแดงจัดมากๆครับ องค์นี้นะครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ สนิมแดงเต็มเกือบทั้งองค์ครับ งดงามสุดๆครับ สุดยอดพระสายเหนียวโบราณ คนเก่าแก่นะครับ ถึงกล่าวไว้นะครับ ถึงกับปล้นแย่งพระกันนะครับ ด้วยความเหนียวนะครับ ใครก็อยากได้ พระท่ากระดานสนิมแดงเมืองกาญครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยมากครับ แชมป์เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง ต่อไปก็เป็นแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ โดยเฉพาะนกคุ้มพระซุ้มกอเมืองกำแพงนะครับ เป็นพระเก่าแก่นะครับ ตกทอดกันมานะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนครับ เนื้อดิน แข็งเป็นหินนะครับ เก่ามากครับ สุดยอดหายากครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม